พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ตัวผู้มาติดอันลูกสาวข่อยพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบักเฒ่ามันมาติดลูกสาวข่อย ว่าจั่งใด มันว่าจั่งใดพี่น้อง ปาดทิโธ่ปาดทิโธ่ บักเฒ่าใหญ่ มาจั่งใดนี่ นั่นเหี่ยวใส่รถเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้ก็สำคัญพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวนี้ สาวงามประจำซอย อุ๊ย อาหารไปโดน เบิ่ง พี่น้อง บักเฒ่า บักเฒ่าพี่น้องบ่ ไปย่างมามันย่างไปพี่น้อง บ่ต้องย้านดอกลูกเขย เขยใหญ่ โอ้ยพี่น้องแมวเฒ่า มันมาไล่ไอ้ มันมาจีบน้องมะเหมี่ยวข่อยเห็นบ่ สำคัญเด้พี่น้องนี่ สิได้หลานให้แม่เลี้ยงมื้อใดบุ เพิ่นน่ะเบิ่งฮอยเขาตะกุ่มตะกามหลังพี่น้อง ดำหมด ไปแม่ ไปแม่ แอบมีแฟนแล้วพี่น้อง มะเหมี่ยวแอบมีแฟน อุ้ยอุ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วลบลบลบ โอ้มานี่มานี่ ตามติดชีวิตน้องมะเหมี่ยว กินกินเอามันถือกน้ำโอ้ยแม่ไปพิษน้ำถือกมันได้ยังไง โอ้ยตายตาย เห็นน้ำมันก็บ่กินดอกแมวอิหยังจั่งบ่อยากใกล้น้ำ กินกินเด้อบ่กินอดตายเด้ มื้อนี้ก็พาชม น้องมะเหมี่ยวมีแฟน <laughs> น้องมะเหมี่ยวมีแฟนพี่น้อง แฟนเพิ่นก็หล่อหล่อพี่น้อง ปื้อปึดอยู่พู้นพี่น้อง พู้น ปื้อปึดอยู่พู้น แฟนน้องมะเหมี่ยว คักแน่พี่น้อง หิวข้าวเพิ่นกินข้าวเก่าพี่น้อง โอ้ย กินไปก่อนแม่บ่ทันได้มี น้องกันจองคุณแม่ เด็ดไปกินหมดโป่งนำก็บ่ทันพี่น้องโป่งมาอีกแล้วเห็นบ่ พอเด็ดไปก็สิโป่งแผ่แว่ขึ้นมาอีกเห็นบ่นี่ โป่งแผ่แว่แผ่แว่มาอีกแล้ว นี่ก็เด็ดไปก็สิโป่งมาอีกแล้วนี่พี่น้อง แล้วก็สิตัดกิ่งนี่มันถิ้ม ถ้ามันเกะกะ ตามติดชีวิตน้องมะเหมี่ยวแสนสวย ตอนนี้กำลังมีแฟน แฟนกำลังรุมตอมทั่วซอยพี่น้อง น้องมาไอ้น้องมะเหมี่ยวกำลัง มีหนุ่มมาติดพันหลายพี่น้อง ลักษณะก็สิไล่หนีพี่น้อง มาห่มอยู่แถวหน้าบ้านนี่ล่ะ มีสีเหลืองทอง สีเขียว สีออกดำดำมีอยู่สามตัวพี่น้อง หนุ่มของหนุ่มที่มาจีบมะเหมี่ยวมีอยู่สามตัว ตัวนี้ใหญ่สุดพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจ่อยๆเหลืองๆเฒ่าๆหนังยันๆ <laughs> โอ้ย บรรยายบรรยายแมวพี่น้อง แม่นเงิดเจ้าของ มื้อนี้ก็ตามติดชีวิตน้องมะเหมี่ยวกำลังมีแฟนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า